เมื่อคืนยังนั่งกินข้าวกับพ่ออยู่ดี ๆ เช้ามาเจอพ่อกลายเป็นศพบนเตียง เรื่องจริงที่สอนว่าอย่าผัดวันพูดคำว่ารักกับคนในครอบครัว เมื่อคืนมันก็เป็นคืนธรรมดาเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา พ่อกลับจากทำงานเหนื่อยล้า หยิบข้าวกับน้ำพริกมากินเงียบๆ ลูกๆ นั่งดูทีวี เสียงหัวเราะดังอยู่ในบ้าน ไม่มีใครคิดเลยว่านี่จะเป็นมื้อสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าพ่อ พ่อดูเหนื่อยกว่าทุกวัน หายใจแรงขึ้น แต่ไม่มีใครเอะใจ เพราะเราคุ้นชินกับคำว่าพ่อไหวอยู่แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อไม่ตื่น แม่เดินไปปลุก เห็นพ่อนอนนิ่งเหมือนยังหลับ แต่ตัวเย็นเฉียบ หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว ผลการชันสูตรศพบอกชัด พ่อเสียชีวิตจากหัวใจวายเฉียบพลัน ไม่มีบาดแผล ไม่มีใครทำร้ายหัวใจ มีพังผืดหนา เป็นโรคที่สะสมมานานโดยไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่หลงเหลือไว้ไม่ใช่แค่ศพ ลูกชายคนโตพูดทั้งน้ำตาว่า เมื่อคืนพ่อถามว่าอยากกินอะไร จะซื้อมาให้ ผมตอบห้วนๆ ว่าไม่เอา ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมอยากบอกพ่อว่าผมรักพ่อ ในบ้านยังมีเสื้อทำงานของพ่อ เก้าอี้ตัวเดิมที่พ่อชอบนั่ง ทุกอย่างยังอยู่ แต่พ่อไม่อยู่แล้ว ข้อคิดจากศพคือ
หัวใจวายเฉียบพลันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะคนอายุ 40 ถึง 60 ปี มีความดัน เบาหวาน ไขมันสูง และหลายครั้งไม่มีสัญญาณเตือนชัดเจน สุขภาพไม่ควรถูกละเลย และคำพูดบางคำไม่ควรถูกผัดวัน เพราะบางครั้งเรารอจนเหลือแค่ศพ ถึงรู้ว่าคำว่ารักพูดช้าไปแค่คืนเดียว มันสายเกินไปตลอดกาล คืนนี้ ถ้าคุณยังได้กลับบ้าน อย่าลืมหันไปยิ้ม กอด หรือพูดกับคนที่คุณรัก ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย หมอหมูพูดจริง เพราะศพบางศพไม่ได้สอนเรื่องความตาย แต่สอนให้เรารีบรักในวันที่ยังมีเวลา